มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทนายตั้มปัดร้อนตัวเผยสามเงื่อนไข ทำให้นายไชย์พลค่ะ วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มเปิดเผยภายหลังนะคะ เข้ายื่นหนังสือ กับศาลจังหวัดมุกดาหารว่าได้มายื่นเอกสารขอความเมตตากับศาลหากว่าตำรวจมาขอออกหมายจับก็ขอให้มีการไต่สวนก่อนไม่ใช่ว่าจะฟังแต่ทางตำรวจอยู่เพียงฝ่ายเดียว เรามายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมจากศาลในครั้งนี้ สืบเนื่องด้วยคนที่ถูกออกหมายจับส่วนใหญ่จะถูกสังคมเข้าใจว่าเป็นคนที่กระทำความผิด เราแค่อยากให้ดุลยพินิจมีเหตุจูงใจ มีอะไรมีที่มาที่ไปเป็นพยานหลักฐานอะไรไหม ที่มีมูลเหตุของคดีที่เกี่ยวข้องกับตัวของลุงพล ซึ่งขณะนี้ลุงพลเพียงเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยเท่านั้น หากให้ความเป็นธรรมกับตัวลุงพล ศาลท่านก็จะให้มีการไต่สวนก่อน ซึ่งในหลายคดีก็ทำอย่างนี้เช่นกันค่ะ นายสิทธากล่าวต่อว่าไม่ได้ร้อนตัวแต่ว่าทำตามสิทธิ์ วันนี้เพียงเข้ามาช่วยเหลือดูแลเรื่องคดีไปก่อน ขณะที่ลุงพลยังไม่มีคดีอะไรเกี่ยวกับน้องชมพู่นะคะ จะรับเป็นทนายให้หรือไม่ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขในสามข้อกำหนดก็คือ หนึ่ง คุยกับลุงพลก่อน ซึ่งก็ได้คุยกันเรียบร้อยแล้ว สอง ขึ้นดูจุดเกิดเหตุบนภูเหล็กไฟ รอเวลาที่จะขึ้นในวันพรุ่งนี้ และ สาม พูดคุยกับพยานต่างๆให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ครั้งนี้เป็นการเตรียมการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมุ่งเป้ามาเท่านั้นเอง หากตำรวจไม่ได้พุ่งเป้ามาที่ลุงพล เราเองก็ไม่เสียหายอะไร และไม่ได้ร้อนตัวในเรื่อง ในเหตุที่เกิดขึ้น เพียงเป็นการเตรียมไว้ก่อน มันเป็นสิทธิที่เราจะทำได้ ที่ผ่านมาเราไม่ทราบความคืบหน้าของคดีที่ตำรวจกำลังดำเนินการอยู่ แต่เรารู้จากบางคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดี แต่มาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก เท่านั้นเอง วันนี้เราได้ทำเอกสารมายื่นไว้กับศาลแล้วทุกอย่างก็อยู่ที่ดุลยพินิจของศาล เป็นปกติธรรมดาที่การเข้ามาทำคดี ก็จะมีกลุ่มคนที่อยากมีส่วนร่วมเข้ามาแจม เพราะว่าเป็นคดีดัง ซึ่งผมก็ไม่ได้ให้ความสนใจอะไรมากนัก เราเองทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด จริงๆแล้วเขาเองไม่ได้ทำให้ถึงกับเลื่อนขึ้นภูเหล็กไฟในวันนี้ คนที่ปั่นป่วน เพียงแต่จะทำให้เกิดความยากลำบากในการทำงานเท่านั้นเอง นายสิทธากล่าวค่ะ ขณะที่นายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพลเปิดเผยว่าวันนี้นั้นยังคงยืนยันในความบริสุทธิ์มาโดยตลอดนะคะ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจากไปของน้องชมพู่แต่อย่างใดค่ะ หากถูกหมายก็พร้อมจะนำหลักฐานสู้ไปตามกระบวนการสถานการณ์ที่เกิดขึ้น จากนั้นลุงพลได้ขับรถพาคณะทนายแล้วก็กลุ่มยูทูบเบอร์ขับรถกระบะโตโยต้า ไฮรักรีโวสี่ประตูสีเทาเข้มหมายเลขทะเบียนรถเจ็ดกไก่ขไข่เก ก้าหกศูนย์สอง รวมทั้งทีมรถของทนายตั้มแล้วก็รถของกลุ่มยูทูบเบอร์ออกจากศาลนำคณะเดินทางไปภารกิจส่วนตัว โดยมีกลุ่มยูทูบเบอร์บางส่วนติดตามขึ้นหลังรถของลุงพลค่ะ แล้วก็ขับรถติดตามไปกับขบวนรถของลุงพลประมาณ แปดถึงสิบ คัน ทั้งนี้ทนายตั้มพาลุงพลยื่นหนังสือขอต่อศาลปมหมายจับ ขอให้มีการไต่สวนก่อนนะคะ ปัดร้อนตัวเผย สาม เงื่อนไข จะทำคดีให้ลุงพล ผ่านไปแล้วหนึ่งข้อ หากมีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ จะรีบนำมารายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ